เปิดคลิปมาตัวก็อยู่ที่ร้านกินข้าวเลย
มีใคร
มะนาวก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
กินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยก็จะออกเดินทางไปยังท่าเรือกันเลยนะคะ มาถึงท่าเรือแล้วก็จะมีลุงลุงป้าป้านานามาขอถ่ายรูปกับพี่โจกันฉ่ำเลยค่ะ ตอนนี้เรือก็ออกกันแล้วนะคะทุกคน เรือออกปุ๊บก็ใช้เพื่อนถ่ายรูปปั๊บเลย ลงมาใต้เนี่ยนั่งเรือบ่อยมาก แต่อามนน่ะนั่งเรือแบบเนี้ยเป็นครั้งแรกเลยนะ เป็นเรือที่วิ่งเร็วมากเลยทุกคน คนเนี้ยก็จะเป็นเจ้าของเรือนะคะ พี่เขาชื่อพี่ก๊อฟและก็เป็นคนที่พวกเราอ่ะจะไปติดเกาะด้วยค่ะ อามนลืมบอกไปเลยว่าจะไปเกาะอะไร ตอนเนี้ยตัวของพวกเราจะไปติดเกาะละนะคะทุกคน ก่อนที่เรือจะวิ่งเร็วกว่านี้พวกเราต้องคลุมกระเป๋ากับถุงดำก่อนนะ เดี๋ยวกระเป๋าจะเปียกเนาะ ถ้าเปียกแล้วเนี่ยกันแล้วพอดีเนาะสู ไปค่ะทุกคน ตอนนี้เก็บกระเป๋าเอาน้ำแข็งลงในถังเสร็จแล้วอะพวกเราก็จะออกกันเดินทางกันจริงๆแล้ว ในระหว่างอยู่บนเรือเนี่ยไม่มีอะไรทำก็นั่งเก๊กถ่ายรูปกันซะหน่อย ชีวิตว่างเกินน่ะ นั่งเก๊กท่าร้องเพลงชมวิวไปเป็นอะไรที่ดีเวอร์อะทุกคน ถ้าอาจารย์ได้มาเห็นคลิปอามนนะ อาจารย์คงจะบอกว่าอันนี้หนูไปฝึกงานจริง ๆ ใช่ไหมอะทำไมการฝึกงานของหนูเนี่ยมันก็ชิลเกิน เอาจริงไหมทุกคน ขนาดอามนนะก็คิดอยู่นะ ว่าทำไมมันชิลขนาดเนี้ย เป็นแบบนี้ก็ดีแล้วแหละ ตอนนี้พวกเราก็มาถึงกันแล้วนะคะ มาถึงปุ๊บตัวก็ต้องเปียกกันเลย แต่อามนน่ะจะตัดภาพไปที่ถึงที่พักกันเลยนะทุกคน เพราะว่าห่อโทรศัพท์กับถุงไว้ อามนกลัวโทรศัพท์ตกลงไปในน้ำอีกครั้งอ่ะ ตกลงในน้ำครั้งเดียวอ่ะก็มากพอแล้วเนาะ ไปค่ะทุกคน ตอนนี้อามนจะวิ่งไปที่หน้าชายหาดกันนะ ขอทำตัวเป็นเด็กหน่อยละกัน เพราะว่าความรู้สึกตอนนั้นอ่ะมันม่วนค่ะ ตอนนี้กำลังจะมายกกระเป๋านะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้เดินมาค่ะ เดินตัวเปล่ามาเลย เพราะจุดที่พี่เขาพาพวกเราลงไปอ่ะเป็นจุดที่คลื่นไม่แรงนะคะ ตอนนี้ตัวของทุกคนอ่ะเปียกกันหมดเลยนะ ระหว่างรอกระเป๋าเนี่ยคือใจอยากเล่นน้ำทะเลละ เพราะว่าตัวอามนเปียกละ ก่อนที่ยังไม่มามีคุยกับพี่เป้ด้วยนะ ว่าไปเล่นน้ำทะเลกัน ตอนนี้กระเป๋าก็มาแล้วนะคะ ทุกคน ยกไปไว้ที่พักของพวกเรากันดีกว่า วิวที่เนี่ยสวยมากเลยอะมาดูกันค่ะทุกคนว่าที่พักของพวกเราเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง นี่เป็นที่พักของพวกเรานะคะ นึกถึงกระท่อมที่สวนเลยอะส่วนตรงเนี้ยก็จะเป็นที่ตากผ้าของพวกเราเองค่ะ ตอนเนี้ยอามนก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเสร็จหมดแล้วนะคะ เอาจริงไหมทุกคน อามนชอบชีวิตแบบนี้มาก บ้านๆแต่ได้ใจอะส่วนตรงเนี้ยก็จะเป็นห้องอาบน้ำของพวกเราเอง ที่จริงอ่ะก็มีห้องอาบน้ำนะคะทุกคน แต่มันอยู่ไกล มีหลายห้องให้อาบด้วยนะ ตอนนี้อามนก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยละ แล้วก็ยืนมาเก๊กถ่ายรูปแป๊บหนึ่งถ่าย